สวัสดีค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ เอ้ย มาพบกับช่องปุย channel นะคะ มื้อนี้เราสิพาไปเบิ่งบึ้งค่ะ ย่างตามมาเลยค่ะ
ขายให้อุ้ยอ้ายนำแหน่อุ้ยอ้ายก็มานำอยู่นี่
มากับอุ้ยอ้าย channel นะคะ อุ้ยอ้ายเป็นคนถ่ายเนาะค่ะมื้อนี้
<laughs> สองสีมานำกัน
เราสิพาไปเบิ่งบึ้งงวดที่แล้วนี่เพิ่นให้เรามาห้าหกหนึ่งนะคะ เต็มๆเลยค่ะหกหนึ่งนะคะ
ค่ะบ่เชื่อเราให้เพิ่นไปเบิ่งอยู่ไสย้อนหลัง
ไปเบิ่งอยู่คลิปที่ผ่านมาก็ได้นะคะที่
อ่า อยู่ในช่องของเฮานะคะ ที่บอกไปเมื่อกี้แม่นบ่
จ้ะ แม่นค่ะ
อ่า
งาม
เฮาได้ลงคลิปไปแล้วไปเบิ่งได้เด้อค่ะ
จ้ะเบิ่งบรรยากาศทางนาทางสวนค่ะ
สูงแฮงเด้อค่ะ เพิ่นเป็นพญาบึ้งภูเขาเด้อค่ะ
เบิ่งขึ้นค่ะ
เบิ่งดูอยู่
ป่าปาม
เบิ่ง
บรรยากาศดีดีค่ะ อยากมาดูๆนี่
เอามันกลับกล้องได้วะ
ไม่ต้องกลับ
เฮาสิเห็นว่าเฮาอยู่ทางล่างไง <laughs> อันนั้นอยู่เทิงภูเขาเด้อเฮาอยู่ทางล่างเด้ออันนี้ทางที่เฮาจะ
อ๋อ ทางย่างไปหาเพิ่น โอ้ บักต้องโลน
อันบึ้งอีกคู่หนึ่งอยู่เทิงพูนแต่ว่าข้าวโพดมันใหญ่แล้วขี้คร้านขึ้นไปค่ะ มันคันคายเฮาเสียวหูทางล่างนี่ก็พอแล้ว
ฮู้ที่คิ้วๆ
หูที่คิวที่ได้เมื่อว่าเออเมื่อวานซั่น
งวดนั้น
งวดที่แล้วงวดที่แล้วคืองวดที่วันที่หนึ่งสิงหาหกสี่
โอ้บักต้องโลนถิ่ม
โอ้ไปได้เนาะเท้าเนาะคือส่งเมื่อยเนาะปวดเพิ่นน่ะ
โว้ยๆๆๆๆอย่าวางซั่นเด้อ
<laughs>
เดี๋ยวสิมาสวบกันเด้อ
เนี่ยไปเรื่อย
โดนโลด
เอาไปซะ
บรรยากาศดีดีเด้อค่ะ นาเพิ่นนี่ค่ะอยู่ที่อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานีนะคะ นาของอุ้ยอ้ายเด้อค่ะนี่ ที่มานี่สมัยเป็นสาวแวงนี่ก็มานอนนี่ดู๋ดู๋ค่ะ มากางเต็นท์นอนค่ะ
ก็สิได้มาหาเลขข้างนี้นะแม่นบ่เคยมาเที่ยวแม่นบ่
อืม สมัยสาวแต่กี้นี่บ่รู้จักเลขค่ะ
ไกลแล้วบ่บ่ทันไกล
มีแต่มานอนชมวิวซื่อซื่อ
ไกลแล้วไกลฮอดแล้วเด้เนาะ
ไกลแล้ว
<sighs> เมื่อยจ้ะย่างมาส่ำนี้ก็เมื่อยหอบเด้อนึกว่าหมามาควัดลิ้นเด้อ
แม่นเขาเอาไปกินแล้วบ่
อยู่ไสน้อพญาบึ้งข่อยว่ามันเฮาไกลแล้วบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่แถวๆทางนี้นะ
นี่เด้เห็นแล้ว
นี่ไง
นี่
รูเก่ารูเดิมค่ะ
เก่าหูเดิมยังงามคือเก่าเนาะค่ะนี่เด้อเอาเลยเริ่มทำการ
เฮาสิมา เฮาสิอั่น
ถอยออกก่อน
อันนั้นเพิ่น
เอาบ่เห็นหน้าเดี๋ยวเด้อ
บ่เป็นหยังก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเราสิเอานี่ลงแล้ว ประมาณตอนสองทุ่มนะคะ เราก็สิมาเบิ่งอีกคือเก่านะคะว่าเพิ่นสิให้เราตัวใด
อืม
คันเพิ่นเอาออกมาหลายเราก็สิจับเอาอันที่ใกล้ใกล้ที่สุดค่ะ ลงไปเลยค่ะ
อืมตอนนี้กำลังทำการย่อนลงไปนะคะ
รูลึกเติบเด้อนี่ ขออีกแหน่เด้อค่ะ ปู่บึ้งพญาบึ้ง
พญาบึ้ง
งวดที่แล้วนี่ให้มาแม่นอยู่ค่ะ ห้าหกหนึ่งก็ได้
สบ่ได้มางวดสองดอกค่ะบ่แม่นแล้วนะเคลียร์ลงไปให้เราเลิกๆเด้
เดี๋ยวเอาลงไปเลย
คนเฮาก็เทลงไปลองเสีย
เพิ่นสิว่ามาอีกแล้วอีนี่
สองอีนี่มาอีกแล้วนะ สองอีนี่คือมาดูแท้แล้วอ่ะ
เจ้าอีนี่มากวนอีกแล้วขอสามงวดเท่านั้นล่ะค่ะบ่เอาหลายค่ะ ปู่อั่น
หันสิให้หลายกว่าหันก็เอาคือเก่าหันนะ
ปู่โพนปลวกเพิ่นก็ขอบ่ขอแม่นแม่นสามงวดนะ
อืม
ภายในปีนี้นะ
อืม
บ่แม่นว่าหลายนั่นปีนี้หนูขอสามงวดค่ะ ปู่โพนปลวกหนูก็ขอสามงวด
ใส่ลงไป
สามสิบใบค่ะงวดนี้
เอาจัดหนักให้เราเลยเราทำงานหนักเลย
ฟาดเต็มหัวเนี่ย
ขอแม่นๆเด้อพอเอ้ย
สามตัวเลยคักๆเนาะค่ะเนาะขอสามตัวเด้อจ้า ขอเรื่องเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเลยเด้อค่ะ จ้า
มาเบิ่งว่ามื้อแลงเฮาสิเห็นโตเพิ่นบ่งวดนั้นเฮามาเห็นโตเพิ่นพร้อมเด้ค่ะ เห็นโตเป็นๆแล้วย่างออกมาให้เลย
ยังมา อุ๊ยยุงกัดตายเสยพ่อไปนี่แม่พ่อได้เดี๋ยวเพิ่นสิเอาออกมา
เอาค่ะเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อเฮาใส่เข้าไปแล้ว
เดี๋ยวเฮ็ดจั่งซั้นนี่นี่ค่ะ เห็นบ่คะนั่นเอาลงไปลึกเติบแล้วนะคะ เดี๋ยวมื้อแลงนะคะเราสิพามาเบิ่งนะคะว่าเพิ่นสิเอาออกมาให้เราจักตัวเดี๋ยวถ้าติดตามรับชมเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
ค่ะตอนนี้เฮาก็ฮอดเวลาแล้วค่ะเราจะเดินทางไปเบิงเลขบึงเฮานี่หนทางคำมือ
สู้แม่น้ำหนึ่งติ
เอ้ยบริสูด้วยค่ะ
ลูกน้อง
นกน้อง
นี่
แต่เลื่อนลอยตามแม่น้ำหนึ่ง
เอฟ ซี
เป็น เอฟ ซีเพิ่นเป็น
เอฟ ซี
เอฟ ซี เพิ่นวัดบางยานี่เขาเด้
เปิดไฟสิ
จะได้เอาหัวหมูมาถวายเพิ่นนี่ล่ะ
มาฮอดแล้วค่ะเรากำลังสิไปหาบึ้งเนาะค่ะนี่เนาะ
ไปค่ะ
มาถึงแล้ว
จังว่าจะขนาดอีมันมาเบิ่งมันก็ยังบ่ได้ดอก
เห็น เห็นเฮาหมานแล้วอยากมาน้ำเฮาได้พลังคนก็ได้
อ่าก็สิได้ไปหาบอกเขาเนาะ
มื้อมื้อนี้มีหมู่มาหลายค่ะ
บอกเขา
นะคะ
ไปแซ่ไปกดซับตะไคร้ให้ข่อยไปกดติดตามข่อยไว้เอานำสาม
เขาได้ดาวนะ ก็ให้สิได้ด่างหลาย
นี่เด้อค่ะกำลังสิย่างไปหารูบึ้งของเรานะคะ
โอ้ยลมพัดวีวีมากแหม่เป็นตะครั้งแห้งเด้อ
เสียงน้ำก็ไหลบัดนี้ กบเขียดก็ร้อง
ส่งน้ำคือไหลแรงแท้เอ้า
เออ
ช่วงฝนมันตกเนาะ
มึงอย่าเว้าให้กูตื่น
บ่แม่นลมพัดใบไม้หรือเปล่า เสียงลม เสียงลมบ่แม่นน้ำ
ดีเด้อนี่ อั่น พี่หนูมานำนี่
อืม
อิหยังมาก็พี่นุจัดการหมดน่ะ
โอ้จะมาถึงมือไปกูสิเรียนก่อนหมู่ไกลบ่นี่
บ่ไกล
บ่
จวดแรงเลยมันน่ะตกใจ
<laughs> โอ๊ย
แน่
แหน่อีนี่ก็ได้
เออ
มื้อมานั่นมึง เขาคือบ่ตื่น
จัก
คือเว้าหยอกกันนี่ล่ะ
เออ
บ่แม่นเดะ มื้อนั้นก็ย้ายค่ะ
ได้ท่าแล้ว ใกล้สิฮอดแล้วค่ะ บ่แม่นกองอาญะอยู่หั้นบ่
มาลุ้นกันเด้อ ป๊าด เต็มเอเล่เด้อค่ะ ออกมาแล้วค่ะ อย่าปากแรงเพิ่นออกมาบ่ เราสิเห็นโตเพิ่นบ่มื้อนี้
มันออกมาหลาย
อื้อหือ
เดี๋ยว เดี๋ยวสิพาจัดการ
อย่าปาก เด้ เห็นโตเพิ่นอีกแล้วค่ะ
ไสกูคือบ่เห็น
หั้นเด้
โอ้นั่นเด้
อ๋อนั่นเด้อค่ะ นั่นเด้อค่ะ
ถ่ายเข้าไปใกล้ๆแหม เพิ่นออกมาให้โชคอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
มึงได้ส่องไฟไปใกล้แล้วบ่เห็นเพิ่น บ่เห็นเลย
จั่งซี้บ่
เอ้าคือบ่ส่องใส่ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
ไฟมันนั่นโพด
เห็นบ่ค่ะพี่น้อง
หั้นอีโตนี่
คันส่องไฟไปจั่งซี้มันบ่เห็น เห็นบ่ค่ะ นี่เพิ่นเอาออกมาให้แล้ว เต็มอาญะจ้ะ เดี๋ยวเราก็สิไปจับเอาคือจั่งเก่าเนาะค่ะ เห็นบ่
เอาใส่เอาใส่กูโตอีกหน่อยเอาใส่โตเออเอาจักหน่อยเออนั่นล่ะ
เอ้า ของเพิ่นคือเห็นว่าเอาใส่ตู้น่ะ เบิ่งของข้อย
อืม
เลาถ่ายรูปมั้ง
ถ่ายรูปดิ
อืม
เลากองดากใส่พร้อมพู้นน่ะค่ะ
อืม เห็นบ่ค่ะ
หันหัวออกมาแล้วบัดนี้
เมื่อกี้นี่หันดาก บัดนี้หันดากลงไปแล้ว เมื่อกี้เพิ่น
เอาส่องใส่ตัวเพิ่นจักหน่อยแหน่
เห็นบ่ค่ะพี่น้อง
ไปจับเลขเรา
เดี๋ยวให้พี่น้องเราถ่ายก่อน อ้าว จับกล้องแล้วก็สิไปจับนั่นมา เดี๋ยวเราสิเลือกเอาตัวที่ใกล้ที่สุดค่ะ นี่เนาะ ค่อยบ่คือหมู่เนาะ
อืม เอาตัวมึงมักหั้นล่ะมาเลย
อันนี้ตัวที่หนึ่ง
ให้แม่น้ำปุยเป็นคนจับมานะคะ
เอาเพิ่นแล่นลงรูจ้อย
เยมือไปไกลเลาเด้
ตัวที่สอง เราสิเอาตัวที่ใกล้ที่สุดเนาะค่ะ
โอเค
ค่ะ สามค่ะ
แล้วเราก็ได้มาแล้ว
อ๋อ รถสิบ่ตำดากเราบ่ อื้อ เอ้า
โอ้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 
หลบหลบหลบ
ห่ามึงเอ๊ย
เมื่อกี้นี่รถมาเนาะค่ะ ตื่นเบิดค่ะ โอ้ my god มาแล้วตัวที่หนึ่ง
อ่าตัวที่หนึ่งมาแล้ว อู้ อุ้ย อย่าว่านะ
งวดนี้คืองามแท้
อืม
ซื้อบ่ยากเลยค่ะงวดนี้
เอาใกล้ๆถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่ง
ก็สิว่าซื้อบ่ยากเป็นหยังรู้บ่มัน มันได้คือกันกับโพนปลวก
เอาได้บ่เห็นบ่เอาจังได๋จังสิเห็นบ่ชัดบ่
อือ จั่งซี้ล่ะ นี่เด้อค่ะ งวดนี้เด้อค่ะ สิบสี่ สิงหา เอ๊ย สิบหก สิงหาคมค่ะ สองพันห้าร้อย
หกสิบสี่
หกสิบสี่นี้นะคะ เลขบึ้งค่ะ นี่เห็นบ่ ตัวบึ้ง
ตัวเบิ่งก็ยังอยู่อยู่
เพิ่นยังอยู่อยู่เพิ่นมาส่อง
จังได๋จะเห็นวะ
ผลงานค่ะ เด้
บ่อยู่ในกล่อง ยกขึ้นให้พี่น้องเบิ่งดู เห็นบ่ค่ะโอ้ไปแล้วบ่
บ่อยู่นี่หั้นเดะ
บ่หั้นเดะ หั้นเดะ เออ อันนี้ล่ะส่องซั้นล่ะเห็นเลย
อืม
นี่ค่ะ
ขอให้ผู้มาเห็นคลิปนี้โชคหมานนำกันเด้อค่ะ เดี๋ยวงวดหน้าเราสิพามาเบิ่งอีก
คันแม่นเราโชคงวดนี้เดี๋ยวเราสิพามาขออีกเนาะค่ะ ขอเพิ่นสามงวดเนาะ ภายในปีนี้ขอสามงวดค่ะ
ได้งวดหนึ่งแล้วนี่งวดที่สองเด้อ
อันนี้งวดที่สอง งวดเมื่อกี้นี่เพิ่นให้มาห้าหกหนึ่งเนาะค่ะ เต็มเต็มเลยค่ะ หกหนึ่ง งวดนี้มาเบิ่งกันอีกค่ะว่าสิมาบ่
พอ
แต่ว่า
พอเราซื้อเลขห้าหกหนึ่งเด้งวดว่า
อันนี้นี่ค่ะ
เลขรถเรา
อันนี้หก หกศูนย์นี่ถือกันกับเลขอันโพนปลวกเนาะค่ะ ที่เรามาขอเพิ่นมื้อนี้ค่ะ ลองเบิ่งค่ะ หกศูนย์แปด อ่าจั่งใดก็
จัดไปฮานอย
สวัสดีค่ะ
จั่งใดก็ขอให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะ ทุกผู้ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีจ้า